เออ <laughs>
Fish.
อนุโมทนาสาธุ ต้องไป
นี่คือหน้าตาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะ จะถ่าย <laughs> จะทำบาตรเอ้ยเอ้ย <laughs> จะตักบาตร เอาป้า เรียงคิวต่อคิว อาบแดดไว้
สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสเช่นเคยโอ้ ตื่นหกโมงค่ะ ก็ลุยเก็บของบ้านโน้นเสร็จแล้วก็ขนมานิดหน่อย ที่นี่ค่ะ ก็รอว่า เอารถพ่วงเอา ไม่รู้ว่าสามีจะเช่า รถได้หรือเปล่าวันนี้ค่ะ ขนของใหญ่ โอ้เหนื่อย เพชรตื่นมาเพชรก็ รีบทำทันทีส่วนสามีเมื่อคืน ตื่นมาเปิดทีวีนอนบอกว่านอนไม่หลับเพชรก็ไม่รู้กี่โมงค่ะ เพราะว่าเพชรหลับก่อนเขา เพชรก็โอ้ตกใจมากเธอบ้าหรือเปล่าเปิดทีวีในห้องนอน แล้วฉันจะนอนได้ไงอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสุดท้ายก็นอนหลับค่ะ เพราะความเหนื่อยของเรานั่นเองทำตั้งแต่เช้า ยัน สี่ทุ่มห้าทุ่มค่ะ ถึงจะได้ขึ้นเตียงนอนทีวีนี่ไม่ต้องห่วง เพื่อนเพื่อนแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปตอบเม้นต์เมื่อมีเวลาค่ะ แล้วอีกอย่างช่วงนี้ต้องเล่นเร่งค่ะ อีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วันค่ะ ต้องคืนบ้านเขา ดังนั้นเพชรก็พยายามเก็บของในบ้านให้หมดพรุ่งนี้เผื่อมีเพื่อนมาช่วยล้างบ้านเก่าค่ะ เพราะบ้านเก่าก่อนที่เราจะ ให้คนใหม่ย้ายเข้านี่กฎของเขาที่นี่ก็คือทำความสะอาด เช็ดทุกซอกทุกมุมนี่คืองานยากมาก สามชั้นค่ะ สามชั้นยังไม่พอ ยังมีชั้นใต้ดินห้องเก็บของอีกเพชรต้องไปทำความสะอาดถึงย้ายของออกจากที่นั่นเสร็จ แต่ก็ยังมีค่ะขยะบางส่วนที่เราจะทิ้งค่ะ เพชรก็ คิดว่าน่าจะทำพรุ่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้ก็มาบ้านใหม่แต่เช้าเพื่อที่จะเอาของวางในจุดต่างๆอย่างที่เห็นข้างล่างชั้นใต้ดินของกระจัดกระจายทั้งเครื่องครัวทั้งเสื้อผ้าหน้าหนาวผ้าห่มผ้าห่มของเพชรก็มีสองชุดนะคะชุดหนึ่งหน้าร้อนชุดหนึ่งหน้าหนาวค่ะดังนั้นพวกนั้นเราก็ต้อง จัดการเอาเก็บเข้าที่เพื่อที่จะมีพื้นที่แล้วก็เอาคิดว่าวันนี้น่าจะเอาโซฟามาที่นี่ได้โซฟา ของยังไม่หมดนะคะยังมีบ้านย่าอีกพวก เบาะโซฟาพวกของที่ เราไม่ได้ใช้ผ้านวมโน่นนี่นั่นโอ้ ของจิปาถะค่ะ เมื่อวานก็ได้ต้นไม้แม่ย่าก็มาช่วยเมื่อวานนี้ แล้ว เพชรกับแฟนทาสีที่นี่แม่ย่ากับปู่แล้วก็ลูกสาวลูกชายพากันเก็บของบ้านโน้น พอกลับไปค่ะครีมทาหน้าไม่มีนะคะเพชรก็เห็นครีมหลอดหนึ่งครีมครีมทาผิวเขาก็เก็บหมดยาแก้แพ้ก็เก็บหมดดีที่ว่าเรายังมีพกไว้ ในหัวเตียง สามีกับเพชรก็คือทั้งครอบครัวทานยาแก้แพ้ชนิดเดียวกันก็เลยง่ายต่อการ เอ่อ ง่ายต่อการใครหมดก่อนอะไรเงี้ยก็ต้องก็เอาของคนนั้นมาทาน อีกอย่างหนึ่งค่ะพอไปถึง อาหารการกินเครื่องปรุงไทยเขาขนมาที่นี่หมดเลยค่ะโอ้พระเจ้าช่วยเพชรก็ไม่มีที่จะทานข้าวมีเหลือข้าวอยู่นิดนึงดีมีกับข้าวในตู้เย็นใช่ไหมคะเพชรก็จัดการเลยค่ะหุงหุงเสร็จแล้วก็เก็บของพอข้าวสุกก็เลยลุยอย่างเดียวกับแกงไตปลาก็ถือว่าอร่อยมาก เพราะว่าตอนหัวค่ำ ปู่เขาซื้อพิซซ่ามาให้ก็นั่งอาบแดดทานกัน มาวันนี้เพชรคิดว่าน่าจะความเครียดเริ่มจะน้อยแล้วค่ะเพราะว่าถ้ามีเพื่อนๆมาช่วยนะคะเราก็จะเสร็จเร็วเพชรก็จะขยะกระจายของไปในห้องครัวไปที่ต่างๆอาจจะให้ย่า แม่ย่าค่ะมาช่วยจัดของส่วนในครัวนี่จัดยังไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องมีที่รอง เราต้องไหมก็ไม่เราต้องแต่ว่าความคิดของเพชรคือเราถ้าเรามีที่รองกันเปียกใช่ไหมคะตรงต่อกันเขาเรียกกันลื่นกันเปียกกันกัน สกปรกอะไรเงี้ย เราก็ใส่ในเก๊ะไว้ก่อนค่ะตัดตัดตัดแล้วก็ใส่แล้วก็ค่อยเอาของตั้ง กะว่า ตอนแรกแฟนจะไปอีเกีย ไปซื้อ ของเพชรก็บอกว่ารอซะก่อน รอให้ ย้ายของหมดก่อนตัวนั้นสำคัญสุด เราค่อยไปซื้อ แล้วเราก็ทยอยจัดไปเรื่อยๆจัดยังไงก็น่าจะไม่เสร็จเดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนโน่นนี่นั่นเยอะแยะค่ะเอาตัวสำคัญมาก่อนเนี้ย กะจะย้ายมา ให้หมดแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ทำความสะอาดเพราะว่างานของเขาพวก ทีวีอะไรเงี้ยต้องเอาออกเขาเขาแฟนจะงานเยอะกว่าเพชรค่ะ ดังนั้น ของเพชรถ้าขนมาก็คือจบแล้วก็ทำความสะอาดแค่นั้นแล้วก็จัด ถ้าเราเอาของมาจากบ้านโน้นภายในวันนี้หมดก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าพรุ่งนี้ทำความสะอาดทีเดียวกับเพื่อนๆก็เสร็จเร็ว เสร็จแล้วก็สนามหญ้าเพชรก็จะไปตัด ขนขยะทิ้งโน่นนี่นั่น แล้วเอาต้นสตรอเบอรี่เก่าๆด้วยย้ายไปปลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะขอลุยงานต่อนะคะแบบเหนื่อยมากดูค่ะ ถุงเริ่ม แต่ละกล่องเราก็ต้องเอามาวางค่ะ
ถามว่าของจะเสร็จไหมวันนี้ ก็ไม่น่าจะเสร็จนะคะ ใช้เวลาเยอะนี่คือของ เราก็จะทยอยอะไรทำได้เพื่อนช่วยได้ตรงไหนเราก็ทำ ส่วนเครื่องใช้โน่นนี่นั่นผ้าห่ม ก็จะเอาไปจัดเข้าที่ค่ะ นี่โซฟา เครื่องดื่มโน่น
แล้วก็มีการแยกแล้วก็เขียนไว้นะคะ กล่องนี้อะไร ตัวนี้ก็ของลูกชาย ตัวนี้เครื่องครัว เครื่องครัวนี่เพชรจะเอาขึ้นก่อน
ค่ะ หลังจากที่ตื่นเช้ามาจัดการเรื่องบ้านเสร็จนะคะ เพชรก็มาร่วมทำบุญทั้งวันเกิดและก็เปิดร้านของเพื่อนเจี๊ยบค่ะ ก็ได้นิมนต์พระมาทำ ตักบาตรยามสายนะคะ ก็คือตอนเช้านั่นเองค่ะ ก็คือ สิบเอ็ดโมงฉันเพลนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ มาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้มาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลกับทางท่านเจ้าภาพ เราก็จะได้เริ่มพิธีโดยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วเราก็จะได้ถวายข้าวพระพุทธถวายภัตตาหารแล้วก็โยมติ๋มโยมเย็นโยม
ตากล้องต้องออก
เพชรโยมอ้วนโยมน้อยอนุโมทนาสาธุ
เราจะการนะคะ ตักบาตรแต่ละคนขอแต่ซอง
โยมตั้งแถวอยู่หน้าร้านนะตั้งแถว
ไปไปเสียวซองกับทั้งมีเด้อซอง
หน้าร้านทำไงให้ดูโยมหันหน้าไปทางออกถนนนะ
ใช้นาลานบอก นี่คือหน้าตาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะ จะถ่าย <laughs> จะทำบาตรเอ้ยเอ้ย <laughs> จะตักบาตรเอาป้า เรียงคิวต่อคิว อาบแดดไว้อากาศดีเวอร์นะคะ เป็นวันดีที่สุดเลย ต่อคิวนะคะ เกิดเจ้าราผู้ใดช่างกล้า
เอาไหมมีคนจะเอาจอมใส่บาตรไหมจอม
ใส่อยู่ใส่อยู่เจ้าแล้วหรอบ่โอ้ขอเอาไปพี่จอม
ลูกชายเจ้าบ่แม่
เฮงเฮง
คือคุ้นๆนี่เด้
ใส่ บ่คือมีเกี่ยววะ
เอ้า หน้าคือๆกันเถอะเออคือกัน
มีเดียวกันเลยก็มีเกี่ยว กูก็กลับบ้านเมื่อวานนี่
ถึงว่าเป็นหยังคือบ่มาเอาแม่เอาหมู่ว่าซั่น
เออ <laughs> ลงแม่ มือนึงอันไปกินเหล้าฮะเนาะ เมื่อวานนี่มันกลับมาจังงงไหน
<laughs>
ทั้งว่าที่ไปฮับหมูสนามบินทั้งว่ากลับบ้าน
เอา
ถ้าว่าจะหมอกทันนะว่าถ้าไปไปไปเพศมาทันว่า
<laughs> เป็นพ่อคักบ่
เออเป็นพอค่ะว่า
หรือพ่อส่งมาวะ
บอกฉันมาโนที่เข้ามาโนแย้มมีนัดมาทันว่าโอ้ พอมันเรื่องเนาะ
หน้าป๋านะป๋าเป็นไร
ตั้งใจมาก
ปกติเราจะไม่เห็นหน้าป๋าแบบนี้อุ้ยโทษด้วยแม่โทษด้วยค่ะโอ้ยตายหน้าเจ้าของร้านไม่ต้องเอาคนจับบันไดไว้ก่อน <laughs> เจ้าของร้านเต็ม
ถ่ายแค่ครึ่งก็เต็มจอ
หลังจากที่เพชรไปทำบุญนะคะไปทำบุญ ทั้งวันเกิดของเพื่อนเพื่อนเจี๊ยบแล้วก็ทั้ง เขาเรียกว่าเปิดร้านใหม่ค่ะก็มาจัดการค่ะขนของต่อค่ะนี่คือบ้านเก่านะคะเมื่อกี้ขนไปบ้านใหม่ค่ะ ตอนนี้ฟุตบอลแข่งอยู่ค่ะดังนั้นฝรั่งก็เลยขอเวลาเบรกสักครู่ฝรั่งบอก ส่วนเพชรก็ขอกินน้ำ แอปเปิลค่ะเป็นน้ำผลไม้นะคะ เป็นน้ำผลไม้ กินให้หมดค่ะเพื่อจะใช้กล่องนะคะ เคล็ดลับในการทิ้งน้ำมันของเหลือนะคะที่นี่ นี่เลย เราจะไม่ทิ้งลงท่อนะคะเราจะไม่ทิ้งลงท่อเราจะกินเลยอ้อไม่ใช่ค่ะเพชรก็จะใช้กล่องเปล่านี่แหละค่ะ เทน้ำมันใส่นี้เสร็จแล้วก็เอาใส่ที่ขยะนะคะใส่ที่ขยะ รวมค่ะที่เขาจะเอาไปเผานั่นเอง นี่คือเคล็ดลับดีๆอย่าไปเทใส่ท่อนะคะไม่งั้นถ้าท่อตันมาคุณเสียตังค์หลายพันค่ะเพื่อนที่ทำงานค่ะ เขาเป็นวัยรุ่นเขาไม่รู้อะไรเขาก็ พากันทำค่ะสุดท้ายเจอไปห้าพันค่ะอาทิตย์ที่แล้วห้าพันเนาะไม่ใช่น้อยๆนะห้าพันโคนคูณเข้าไปค่ะ สามจุดแปด ตอนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเงินไทยราคาเท่าไหร่ดังนั้นถ้ามีบ้านนะคะ ช่างไฟ ช่างประปาโอ้แพงมากช่างก่อสร้าง เงินดีสุดๆค่ะจะบอกว่าถ้ามีลูกมีหลานค่ะอยู่นอร์เวย์ให้เรียนช่างได้เลยค่ะคุณจะรวยโดยที่ไม่ต้อง
ใช้อะไรไม่ใช่รวยโดยที่ใช้แรงค่ะ ใช้แรงนิดหน่อยแต่เงินมาเยอะๆคือข้าวเย็นนะคะ เย็นจริงๆ ไม่มีไมโครเวฟ
เย็นมาก
เรามีผู้ช่วยหนึ่งคน ไม่เห็นยังคะ
มาแต่สวีเดนมาขอกินเขาว
ขอให้มาขนของไว้มากินเขาว
เขาล่อเขาล่อมาขนของแต่เขาบอกว่ามากินเขาว
ก็ ก็เอาของมาหล่อติคะ เงินหลาย
ดีนะมีไก่มานำ
โอ้ย นี่คือพนักงานลาวนะคะ
เนี่ย
สูคือว่ากันมาเฮ็ดงานศาสตร์เฮ็ดจังโมงจังยามแล้วเนี่ย
มาแต่เว้นมาแต่เว้นแล้ว
ธรรมดาแหละค่าแรง ค่าแรงต่ำอ่ะใครเขาจะมาไว
ค่าและ อยากได้ค่าแรงสูงใช่ไหม
เถื่อนมากค่าแรงเถื่อนมากใจ
โรงงาน ใช้แรง
เบียร์ฟองเดียววะนี่แม่
เบียร์ป๋องเดียว
โอกลับเฮียนก็ได้สนะ
ว่าสิโทรบอกอีหลาถือไว้มาเนี่ยหมองนี้บ่มีเครื่องดื่ม
บวยบ่มีปัญหา
มีอยู่ตัว
ไม่มีปัญหา
เอาอยู่บ่
หยอกหยอก
เอาเอาอยู่บ่
อย่างให้หมีเหรอไม่มีหยอกค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราไปทำบุญร่วมทำบุญในวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนเจี๊ยบแล้วก็เปิดร้านใหม่ด้วยนะคะ เพชรก็ได้กลับมาทำงานบ้านเหมือนเดิมค่ะ มาขนย้ายมาเก็บของ ให้เข้าที่ค่ะ จากนั้นก็ จะได้พรุ่งนี้จะได้ย้ายเข้ามานะคะ บอกเลยว่าโอ้เหนื่อยสุดๆค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆน้องๆก็ได้มาช่วยกันค่ะทำให้งานเสร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศความอบอุ่นในการทำบุญตักบาตรที่ร้านเพื่อนเจี๊ยบค่ะ ในขายวันเกิด เพื่อนเจี๊ยบเนี่ยเพชรก็ขออวยพรให้ร้านของเพื่อนเจี๊ยบขายดิบขายดี มีลูกค้าเข้าไม่หวัดไม่ไหวนะคะกำไรเป็นกอบเป็นกำค่ะ ค่ะหลังจากที่ทำบุญเสร็จนะคะ เราก็มาย้ายของจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ เพชรก็ย้ายเข้ามานอนบ้านใหม่เป็นวันแรกนะคะ ก็เรียกได้ว่าหลับฝันดีสุดๆค่ะ นอนหลับอิ่มตื่นมาพร้อมกับความสดใสค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพชรก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในการล้างบ้านค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what's